สวัสดีครับไร่ภูอ่าวน้อยครับ นี่ไร่ภูอ่าวน้อยพาเพื่อนมาหยอดแก๊สนะครับแล้วเรามีวิธีเทคนิค ที่ยังไม่ได้บอกเพื่อนอีกอย่างนะครับสำหรับเพื่อนมือใหม่นะครับ สำหรับเพื่อนมือเก่าก็คงน่าจะรู้ครับ การหยอดแก๊สบางทีเราถ้าต้นเรางามเนี่ย เราก็หยอดประมาณ2ครั้ง ถ้า2ครั้งคือคลุกน้ำยาด้วยนะครับ น้ำยา นี่คือแก๊สนะครับแก๊สที่เราหยอดไปแล้วนี้ครับ เราใส่ลงไปนะครับ นี่ครับแก๊ส ที่ไร่ภูหยอด วันนี้ไร่ภูจะมาหยอดหัวฉีกตานะครับ เราก็มีเทคนิคเคล็ดลับที่ ว่ามีเพื่อนถามไร่ภูเยอะว่าทำไมหยอดไม่ออกหยอดตามไร่ภูแล้ว2ครั้งไม่ออก3ครั้งไม่ออกเป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะว่านี่ครับน้ำยานะครับ น้ำยาก็ใส่ลงไปนะครับ ใส่น้ำยาไป น้ำยาไปปุ๊บ เราก็คนนะครับคนให้เข้า คนให้เข้ากัน เป็นเพราะว่าที่เราหยอดไม่ออกไร่ภู จากไร่ภูวิเคราะห์แล้วด้วยตัวไร่ภูว่าเพื่อนๆอาจจะ จ้างครับจ้างคนงานทำแล้วเราบอกตามที่ไร่ภูบอก แต่เพื่อนๆได้บอกคนงานใช่ไหม แต่ว่าการหยอด1 2 3เนี่ย หรือ1 2 1ครั้ง2ครั้งเนี่ย การหยอดนะครับ เนี่ยครับเราคลุกแก๊สให้น้ำยาเข้ากันนะครับเนี่ย หยอดครั้งแรกห่างกันประมาณ3วันหรือ7วัน พอครั้ง2เนี่ยเราจะหยอดเนี่ย มันต้องมีน้ำทุกครั้งนะเพื่อนๆจำไว้นะครับต้องมีน้ำที่ยอดทุกครั้งการหยอดทุกครั้งต้องให้มีการดังฟอนะครับคือแก๊สระเบิดในยอดนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันสำเร็จนะครับ แต่ไร่ภูคิดว่าบางคนน่ะ ถ้าเกิดเขาไม่ทำเองเขาแค่ดูจากคลิปวิดีโอแล้วไปทำเนี่ย มันเกิดปัญหาเนื่องจากหยอดไม่ตรงยอดและหยอดเข้าไปอ่ะ หยอดครั้งแรกครั้งสองมันจะเกิดแก๊สมันแข็งตัวแข็งตัวปุ๊บมันจะบังนะครับ จะบังยอดครับเพื่อนๆ มันจะบังยอดไม่ให้แก๊สที่เราหยอดครั้งสามลงไปทุกเราหยอดเนี่ยครั้งสอง นี่เราหยอดนี่ครับนี่เราฉีกตานะครับ เราหยอดลงไปปุ๊บเนี่ย มันจะไม่ถึงครับ เพราะว่ามันจะมีฟองขาวๆติดอยู่ เทคนิคของการแก้ปัญหานี้ก็คือที่ทำไมเรานี่ครับเป็นเหล็กกระทุ้งนะครับ แต่เพื่อนจะใช้แบบไหนก็ได้นี่ของไร่ภูใช้แบบนี้นะครับ กระทุ้งลงไปครับ กระทุ้งเพราะอะไร นี่ครับ กระทุ้งเพราะ ให้เราเห็นน้ำครับ พอเราเห็นน้ำ เราก็ค่อยหยอดลงไปครับเพื่อนๆนี่ ครับแก๊สก็จะเดือด เกิดการเดือด นะครับ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ เราหยอดลงไปเลย เราหยอดไปเลยปุ๊บ เนี่ย แก๊สที่เราหยอดครั้งหนึ่งครั้งสองอ่ะ เขาเรียกว่ามันจะเป็นคราบแข็งแล้วมันจะแข็งตัว มันจะบังรู บังรู บังรูแล้วมันจะทำให้การบังคับผลไม่ออก เพื่อนๆก็ต้องทำโดย ยังไง หนึ่งวิธีแรกคือการแก้ถ้าไม่ออกนี่เราก็หยอดแก๊สลงไปก่อนเลยปุ๊บ เราก็เหล็กกระทุ้งตามครับ ทิ้งยอดเพื่อให้แก๊สที่เราหยอดไปลงไปถึงน้ำนะครับ หยอดทุกครั้งต้องมีน้ำนะครับจำไว้นะครับเพื่อนๆ สำหรับมือใหม่นะครับต้องมีน้ำนะครับเนี่ยครับกระทุ้งลงไป กระทุ้งไม่ต้องถึงให้ยอดพังนะคือว่ากระทุ้งให้แก๊สมันเข้ายอดเนี่ย ปุ๊บ กระทุ้งนี่คือยอดการกระทุ้งเนี่ยคือครั้งสองครั้งสาม เพราะว่าเกิดเราปล่อยไว้7 วันเนี่ยการแก๊สที่เราหยอดครั้งแรกอ่ะ มันจะแข็งตัว มันทำให้เนี่ยบังรูตรงนี้เนี่ยบังรูบริเวณรูเนี่ย มันทำให้แก๊สที่เราหยอดลงไปไม่ถึงน้ำมันไม่เกิดการระเบิด พอไม่เกิดการระเบิดมันก็ไม่สำเร็จผลนะครับเพื่อนๆ มันจะไม่สำเร็จผล นี่ไร่ภูเอาวิธีเทคนิคมาบอกขั้นสุดท้ายนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆเข้ามาถามไร่ภูเยอะว่าทำไม ทำตามคลิปแล้วไม่ออกหยอด2 ครั้งแล้วไม่ออก3 ครั้งแล้วไม่ออก เพื่อนๆที่มาถามคือเพื่อนๆไม่ได้เป็นชาวไร่โดยตรงคือเพื่อนๆเรียนรู้จากการศึกษาและเพื่อนๆก็ไปทำก็คือได้บอกลูกน้องทำและลูกน้องก็ไม่เป็นก็ไม่เข้าใจการหยอดแก๊สคือการหยอดแก๊สต้องหยอด ให้ลงยอดที่มีน้ำ หยอดลงไป ถ้าครั้ง3เนี่ยเราเป็นถ้าเกิดเราเป็นผู้สั่งการเราต้องมาดูเลยว่ายอดเนี่ย แก๊สมันแข็งตัวไหมเรามาชะเง้อดูเลยเพื่อนๆเนี่ยแก๊สมันแข็งตัวไหม แก๊สมันแข็งตัวบังเนี่ยแก๊สมันจะแข็งตัวขึ้นมา แข็งตัวเป็นแบบนี้เนี่ยในครั้งนี้ครั้งเนี่ย แข็งตัวคือแก๊สที่เราหยอดไปครั้งแรกครั้งสองมันจะเป็นขาวๆแล้วมันจะอยู่บริเวณยอดนะครับเพื่อนๆเนี่ยอยู่ตรงนี้ขาว แล้วบางทีเราหยอดคนงานเราหยอดมากไปมันก็จะเยอะมึงขี้เกียจไงขี้เกียจหยอดคือทำไปช่วยๆหยอดลงไปเยอะแล้วมันก็จะปิดรู พอเราหยอดครั้งสาม ลงไป หรือครั้งสองลงไปอ่ะ แก๊สที่เราหยอดไปใหม่มันไม่ถึงน้ำมันไม่เกิดการระเบิด พอไม่เกิดการระเบิดมันก็เหมือนว่าเราไม่ทำอะไรเกิดขึ้นนั่นคือการที่หยอดไม่ออกนี่ไล่ภูสรุปให้ฟังนะครับ เทคนิคง่ายๆก็คือการแก้ปัญหานี้ก็คือ ถ้าเราไม่ทำเองเราจ้างคนงาน เราใช้ตัวนี้เลยนะเพื่อนๆ นี่ครับหาเหล็กแหลมๆประมาณนี้ ให้คนงานแทงลงไป เราต้องมาดูแต่ก่อนที่เราจะให้คนงานแทงเราต้องมาดูผลงานของเราก่อนว่า ในยอดของเราเนี่ยที่เราหยอดครั้งแรกเนี่ยแก๊สอ่ะมันขาวคายอดหรือเปล่านะครับ มันยาว <laughs> มันขาวคายอดหรือเปล่า มันบังรูหรือเปล่าในน้ำมีรูหรือเปล่าในยอดมีน้ำหรือเปล่า นะครับถ้ามันบังรูแก๊ส แก๊สที่หยอดไปครั้งแรกครั้งสองมันบังรูเราก็จะใช้เหล็กกระทุ้งครับกระทุ้งไปก่อนให้เห็นน้ำปุ๊บ พอเห็นน้ำปุ๊บเราก็นี่ครับทำการระเบิดลงไปหยอดไปครับมันก็จะระเบิดอย่างนี้นะครับนี่ครับ นี่ ต้องให้เป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าการที่หยอดแก๊สซ้ำ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งเนี่ย สับต้นที่งามเนี่ย ห่างกัน7วันนะแก๊สมันตัวแรก ที่หยอดไปมันจะ บางยอดมันก็ จะแห้งแล้วมันก็จะแข็งตัวสีขาวแล้วมันทำให้บางรูบางเขาเรียกบางยอดมัน หรือพอเราหยอดครั้งแรกเราหยอดปลายฝนแล้วเงี้ย ปลายฝนต้นหนาวคนเนี้ย แต่ที่ไร่ภูมีฝนยังตกอยู่ เราหยอดปลายฝนน้ำมันเหลือน้อยใช่ไหมหยอดครั้งแรกอะ หยอดครั้งแรกลงไปแล้วอะ น้ำมันก็แห้งเพื่อนๆมันอาจจะแห้งได้ เราต้องใช้เหล็กแทงดูว่ามีน้ำหลงเหลือไหม ซ้ำครั้งสองเนี้ยต้องดูว่ามีน้ำไหมยอดมีน้ำไหม การที่หยอดไม่ออกคือเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือหลักสูตรที่ไร่ภูนำมาเสนอ เพราะว่าเพื่อนๆได้ถามไร่ภูมาเยอะไร่ภูก็ คงฟังแล้วไร่ภูเข้าใจเขาคิดว่าทุกเพื่อนๆทุกคนที่เป็นนายทุนน่ะก็จะจ้างคนงานทำแล้วคนงานก็ไม่เข้าใจ เพื่อนๆก็ไม่เข้าใจไร่ภูบอกแต่ว่าความเข้าใจในตัวของงานยังไม่มีเราก็เลยเอารายละเอียดสุดยอดมาบอกกันนะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้นะครับคือเรา จะซ้ำเราก็ไปดูว่าในยอดมีน้ำไหมการหยอดแก๊สคือยอดสับปะรดต้องมีน้ำนะครับแล้วหยอดแก๊สสับปะรดเราต้องหยอดทำยังไงก็ได้ด้วยวิธีใดก็ได้ไม่ต้องทำตามไร่ภูก็ได้แต่ว่าให้แก๊สของคุณลงไปในยอด ให้ได้ ยอดสับปะรดให้มันถึงน้ำให้มันเกิดการระเบิดนั่นแหละครับแล้วก็ต้องหยอดเวลาเช้าหรือเย็นเท่านั้นอากาศเย็นๆอากาศร้อนไม่สมควรหยอด นะครับ การหยอด สับปะรดด้วยแก๊สจะทำให้ตาดอกสวยรูปทรงสวยนะครับ ลูกจะยาวสวยแต่การหยอดด้วยน้ำยามันจะทำให้ลูกรดกลมนะครับ ก็มาบอกกันนะครับพอจะเข้าใจนะครับ เราเพื่อนมือใหม่นะครับเพื่อนๆที่เป็นมืออาชีพเขาก็รู้แล้วนะครับ แต่ไร่ภูทำสำหรับมือใหม่เพราะว่าเพื่อนๆเป็นมือใหม่ที่เป็นนายทุนเนี่ย คือจ้างคนงานไปหยอด1ครั้ง2ครั้งไม่ออก เพราะใช่เรามีวิธีหยอดแต่หลักของการหยอดคือต้องหยอดให้ลงถึงยอดให้ถึงน้ำ พอการซ้ำครั้งสองเนี่ยบางทีมันจะมีคราบแก๊สที่แข็งตัวขาวๆมันจะบังแก๊สครั้งแรกครั้งสองได้ ทำให้ไม่ออก เพราะแก๊สมันไม่ถึงยอดมันจริงๆไงมันค้างตรงที่ขาวๆอยู่ แต่ครั้งสามบางคนครั้งแรกใส่มากเกินไปมันขาวเยอะมันบังรูมันตันแล้วมันก็ต้องใช้เหล็กกระทุ้งนะครับ เหล็กก็ประมาณนี้นะครับก็เนี่ยคลิปนี้จะอธิบาย วนไปวนมาหลายรอบหน่อยเพื่อว่าให้เพื่อนๆศึกษาและเข้าใจง่ายๆนะครับ ว่าหยอดแล้วทำไมไม่ออกนี่นะครับ นี่คือสับปะรดฉีกตาไร่ภูอ่าวน้อยนะครับหยอดวันที่7 ธันวาคมนะครับ จะ ทำออกสงกรานต์นะครับให้เพื่อนๆที่มาเที่ยวไร่ภูอ่าวน้อยได้มากินนะครับชุดนี้เป็นสับปะรด ฉีกตาปลอดสารนะครับนี่นะครับ นี่นะครับวันนี้เรามาหยอดกันแล้วเราก็เอาเทคนิคที่เราเคล็ดลับที่ มันไม่เป็นเคล็ดลับสำหรับชาวไร่แต่ว่ามันเป็นเคล็ดลับสำหรับคนที่ยังไม่รู้เราก็มาบอกมาแบ่งปันกันนะครับ เพื่อนเพื่อนที่ยังไม่รู้จะได้รู้นะครับ ก็ขอถ้าคลิปเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าไม่เข้าใจในก็คอมเมนต์มาเพราะว่าเพื่อนๆได้ถามมาเยอะว่าทำไมมันหยอดไม่ออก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 อย่างเงี้ยนะครับ ไอ้ผูก็อ๋อคุณจ้างคนงานหมดเลยมันเป็นอย่างนี้แหละครับ พอเกิดคนงานไม่รู้จังหวะมือไม่รู้จังหวะแก๊สไม่เข้าใจอะไรเงี้ยมันเป็นได้หมด ทุกอย่างมันต้องอยู่ในความเข้าใจด้วย นะครับ แก๊สหยอดไปแค่นี้ประมาณหยิบมือนึงเนี่ย ถ้าเกิดใส่มากไปมันก็เวลามันจะหยอดซ้ำอ่ะมันก็จะ ขาวมากมันจะแข็งก็ไม่มีอะไรก็คงจะเข้าใจนะครับคลิปนี้ก็10 นาทีแล้วเราก็พูดวนไปวนมาเพื่อให้เพื่อนเข้าใจ หยอดแก๊ส ต้องมีน้ำในยอดเท่านั้น และเมื่อมันมีสิ่งที่บังยอดสับปะรดอยู่คุณต้องเอาออกด้วยวิธีใดก็ได้แต่วิธีของไร่ภูคือใช้เหล็กแทงนะครับ ลงไปนะครับก็เนี่ยแทงลงไปในยอดเพื่อว่าให้คราบแก๊สที่มันขาวได้ทะลุลงไป เราก็ได้หยอดซ้ำลงไปให้มันเกิดแก๊สมันเกิดการระเบิดพอเกิดการระเบิดนั่นคือการทำงานของระบบแล้ว นะครับพอเข้าใจกันนะครับ อัปเดตข้อมูลโดยไร่ภูน้อยครับสวัสดีครับ